มีเรื่องที่น่าสนใจมากในแวดวงเทคโนโลยีครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย เมื่อจีนจับมือกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่แหละครับ คือสปปลาว เพื่อสร้างฐานที่มั่นทางเทคโนโลยีแห่งใหม่ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมในภูมิภาคเราไปเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ที่เรากำลังจะซื้อเนี่ย พอพลิกดูแล้วเจอฉลากเล็กๆ เขียนว่า Made in Laos หรือผลิตในประเทศลาว คงจะแปลกใจกันไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ภาพที่เราเพิ่งจินตนาการไปเนี่ย มันมีความเป็นไปได้จริง ๆ มากน้อยแค่ไหน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มดูกันที่ต้นสายปลายเหตุเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้มันมาจากข้อตกลงฉบับหนึ่งที่เพิ่งจะเซ็นกันไปที่เมืองหนานจิงประเทศจีน ซึ่งนี่แหละครับคือจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย สำหรับผู้เล่นฝั่งแรกก็คือทางสปปลาวนี่เองครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเตรียมตัวมาพร้อมมากนะ คือมีทั้งภาครัฐที่สนับสนุนเต็มที่เลย และก็มีกลุ่ม พี ที แอล Holding ที่เป็นเจ้าพ่อด้านโลจิสติก คุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Lao Financial Holding ที่เป็นเหมือนท่อนำเลี้ยง คอยสนับสนุนเงินทุนให้กับโปรเจกต์นี้ และอีกหนึ่งผู้เล่นที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็คือบริษัทเทคโนโลยีจากจีนที่ชื่อว่า Archer Mine ครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์โดยเฉพาะเลย แล้วคำพูดของประธานบริษัทเขาเนี่ยมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ เขาบอกว่าโครงการนี้มันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าแค่การมาตั้งโรงงานธรรมดาธรรมดาแน่นอน และนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดของการคุยกันในวันนี้เลยครับ คือในเมื่อมีตัวเลือกตั้งมากมายในภูมิภาคนี้ ทำไมบริษัทเทคชั้นนำของจีน ถึงเลือกปักหมุดที่สปปลาวล่ะ เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สอง เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือมุมของยุทธศาสตร์ จีนกำลังมองหา safe zone ทางเทคโนโลยี เพื่อลดความเสี่ยงจากสงครามการค้ากับชาติตะวันตก การมีป้าย Made in Laos ก็เหมือนมีเกราะกำบังชั้นดี ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหตุผลทางเศรษฐกิจล้วนๆเลยครับ ซึ่งลาวมีข้อได้เปรียบที่น่าดึงดูดใจมาก หนึ่งในตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญมากๆเลยก็คือ รถไฟจีนลาวนี่แหละครับ คือมันเข้ามาปฏิวัติระบบโลจิสติกของเขาไปเลย ช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้าบางอย่างลงไปได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และที่มันว้าวกว่านั้นก็คือเรื่องของความเร็วครับ คือตอนนี้เนี่ยการขนส่งชิ้นส่วนจากศูนย์กลางเทคโนโลยีอย่างเมืองเซินเจิ้นของจีน มาที่เวียงจันทน์ใช้เวลาแค่ประมาณวันเดียวเท่านั้นเองครับ วันเดียว เร็วมาก พอเราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแล้วว่าทำไมต้องเป็นลาว ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่า โครงการนี้เขาจะทำอะไรกันบ้าง ซึ่งบอกได้เลยว่ามันทะเยอทะยานกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลย คือหัวใจของโปรเจกต์นี้ มันไม่ได้มีแค่การประกอบชิ้นส่วนนะครับ แต่เขาตั้งเป้าไปถึงการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเลย โดยเฉพาะการพัฒนาซอฟต์แวร์ฝังตัว หรือ Embedded System ที่มันเปรียบเสมือนสมองกลเล็ก ๆ ที่อยู่ในอุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเลย นั่นหมายความว่าลาวอาจจะไม่ได้เป็นแค่ฐานการผลิต แต่กำลังจะเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญมากๆด้วย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของลาวเลยนะครับ จากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือที่เรียกว่า landlocked กลายมาเป็น land linked คือเชื่อมต่อกับทั้งภูมิภาคได้ด้วยรถไฟ และตอนนี้กำลังจะก้าวไปอีกขั้น สู่การเป็น digital linked หรือศูนย์กลางทางเทคโนโลยีของภูมิภาค
เอาละครับ ทีนี้เราลองมาขยับมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้าง ว่าการพัฒนาครั้งใหญ่นี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกับประเทศไทยเรายังไงบ้าง
สำหรับประเทศไทยเราเนี่ย เรื่องนี้มันเหมือนดาบสองคมเลยครับ ด้านหนึ่งก็คือความท้าทาย คือเราจะมีคู่แข่งในการดึงดูดการลงทุนเพิ่มขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ใหญ่มากเหมือนกันนะครับ เราสามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ใหม่นี้ได้ อย่างเช่นการผลิตชิ้นส่วนสำคัญอย่างแผงวงจรพิมพ์ หรือ พี ซี บี ไปป้อนให้โรงงาน หรือแม้กระทั่งการส่งออกบุคลากรที่มีทักษะสูงไปทำงานที่นั่น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองครับ จากที่เคยมองลาวเป็นคู่แข่ง อาจจะต้องเปลี่ยนมามองในฐานะคู่ค้า ที่จะมาช่วยกันสร้างระบบนิเวศของอุตสาหกรรมนี้ ให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นไปพร้อม ๆ กัน ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า การที่ประเทศหนึ่งเลือกเส้นทางการพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบนี้เนี่ย มันจะสร้างผลกระทบทั้งในแง่ของโอกาส และความท้าทายต่อสังคมและผู้คนในประเทศเขาในระยะยาวอย่างไรบ้างครับ